บางเทื่อก็กระจายกันอยู่
กองอวกหยวกอยู่ติ นะครับ เอาออกมาเบิ่งครับผม นับนำกัน ป๊าด หน่วยนี่ โอ้ย บลักกักเลยพี่น้อง <laughs> ป๊าด พี่น้องครับ หน่วยนี่ มีสองสีเด้อครับผม สวนนี่ มีเขียวอ่อนกับเขียวแก่ครับ เดี๋ยวเบิ่งทางสิ ต้นนี้หน่วยดกแฮงครับปุ้น พันธุ์เขียวอ่อนเนาะตัวนี้เนาะ มันเขียวเข้ม เอาไปใส่นึ่งปลานิลแซ่บเท่าเด้ครับพี่น้อง ส่ำนี่ละพอดีเลย
บ่เห็นเพิ่นบ่
พี่น้องครับ
หลีออกจนใหญ่เนาะ
หดน้ำเมื่อวานนี่ก็ว่าสิเก็บอยู่ ใหญ่แฮง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับผม บ่าวทิวสิพามาหาขุดบักหอยเดื่อครับมื้อนี้ มาพิกัดมื้อนี้ก็เป็นป่าแถวบ้านครับผม ปีของหันบ่าวทิวก็มาหาดอนน้อยๆนี่แหละครับ ก็ได้อยู่ครับ มาเบิ่งว่าปีนี้ว่าสิมีอีกบ่ครับ พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าหาหลายมันดับเนาะ ไปครับพี่น้องไปหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ดอนน้อยๆคือเก่าแล้วครับ อันนี้ก็มาเทื่อแรกเลยเนาะครับ ปีนี้ ไปครับผม
ครับ มาเบิ่งฮูแรกครับผม ฮูบักใหญ่เลยครับพี่ มา บ่ได้หาดนแล้วเนาะ นั่น นั่น ฮูแรกครับพี่น้อง เห็นไหม โอ้ เดี๋ยวม่องๆเลยครับ อยู่บ่ลึกครับผมนี่ โอ้ หาใหม่ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ โอ้ นั่น โอ้ย พุ้น พุ้น เห็นบ่ จักหน่วยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สามสี่หน่วยนี่แหละครับ เดี๋ยวเคลียร์ออกมาเบิ่งเนาะ อ๋อ หนึ่ง โอ้ย หน่วยใหญ่ สอง สาม มีโป่ง โอ้ย มีโป่งเข้าไปข้างครับ คือจังเห็นบักหอยอยู่พุ้น เดี๋ยวสิขุดเข้าไปอีกจักหน่อย เผื่อมีอีก
ติดฮากไม้ครับผม ย่านสับเด้ เขี่ยออกมาเลยเนาะ ครับพี่น้อง เบิดแล้วบ่ข้างใน คือจั่งตันแล้วเนาะ ห้าหน่วยครับพี่น้อง ฮูนี่ มีหน่วยใหญ่แห้งๆ กับหน่วยหนึ่งครับผม นอกนั้นก็ปะปนกันไปครับ นี่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งฮูนี่ ฮูบ่ค่อยมีครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นขุดเป็นฮูเก่าไปเนาะ เพราะว่ากระแตบ่ค่อยขวดฮูครับ เขาน่าสิมาใส่กับกระแตกันเนาะ แต่มีมันก็สิมีอยู่ใน ดอนก็ดอนน้อยๆ หนึ่งดอกครับพี่น้อง มาว่าสิมาคราวหนึ่งแล้วก็ไปเฮ็ดเห็ดเฟืองครับผม ไปเบิ่งสวนบักสกอตนำ เอ้า ขาดแต่เว้าพี่น้องครับ อุ้ย อยู่หลีอยู่แกนี่เนาะ
กำลังเห็นหกหน่วยเนาะ
หกหน่วยบ่ จักหน่วยนั่น
กำลังเห็นหก
โอ้ย กองอกหยวกเลยเนาะ เอาเลยบ่ หรือสิเคลียร์ขุดเข้าไปอีกก่อน ขุดเปิดปากให้จักหน่อยก็ได้เนาะ โอ้ย ดินแก่นๆ ครับผม นี่ดอนหน่อยๆ มันก็สิมีป่ายางนำครับแถวนี้
บางเทื่อก็ไปอยู่ป่ายางนำเนาะ
แม่น ป่ายางเฮาบ่กลน บ่เคยกลนจักเทื่อในป่ายาง เพราะว่าย้านมันขมแฮงครับผม อู้ พี่ อู้ พี่ อู้ย ออกมาพี่ เห็นบ่ นี่แหละครับ คันมันอยู่มันก็อยู่นำซอกนำหยัง อู้ย ป๊าด เลี้ยงงามขนาดครับพี่น้อง นี่แหละครับ อยู่ธรรมชาติก็อยู่จังซี่ล่ะ ถ้ามันเข้าหลายเนาะ
เข้าหลายก็กองกันเนาะ บางเทื่อก็กระจายกันอยู่
กองอวกหยวกอยู่ติ นะครับ เอาออกมาเบิ่งครับผม นับนำกันครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้าแต่ว่าฮูบ่มีครับผม ห้า หก เจ็ด อู้ ตันนะครับ ถ้าโพงใหญ่กว่านี้ก็สิมีอีกพี่น้อง เจ็ดหน่วยครับพี่น้อง โอ้ย เรียงงามๆ เลย อ้าว ครับผม ว่าแต่มีฮูก็มีหน่วยคือกันล่ะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ฮูนี่สิอวกหยวกบ่ อุ้ย
มันตันบ่
หยังตันหยัง
ใช่
หยัง
โอ้ย เฮาว่ามันตาย
บ่
<laughs>
โอ้ แต่ฮูน้อยจังซี่ละเด้อพี่น้อง ออกบ่ได้เนาะ
ฮูแคบแฮงเนาะ
เดี๋ยวสิขุดเบิ่งมันมีจักหน่วย ถ้ามันตายก็เอาเปลือกมันออกมา <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย เข้ามาแล้วก็อยากออก ออกก็บ่ได้เนาะ
ตายแล้วบ่จัก
ตายแล้ว ขาวแกกๆเลย มีอีกบ่
บ่มีเด้อ ตันหมู่ไว้ ตายอีกตัวนี้
อุ้ย ตายเป็นแผงครับพี่น้องเบิ่ง นี่
สองหน่วยเนาะ
ว่ามันสองเนาะ สิมีอีกอยู่ดอกข้างใน หากสิตายเบิดแล้วครับพี่น้อง ทรงแนวนี้คือสิบ่มีหน่วยเป็นดอก เพราะว่ามันอัดฮูไว้เลยเนาะ
อัดหมู่ไว้ออกบ่ได้
แม่น หน่วยบักใหญ่หนึ่ง เข้าแล้วก็ออกบ่ได้ติล่ะ ไป
แก่นเนาะ
เฮ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง เว้ย ขุดลองงองแงงอยู่ โอ้ย ขุดก็บ่เข้า เปิดปากอีกครับจักหน่อย มันมีจักหน่วยนี่ ครับซะเนาะ โอ้ย พี่ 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 เบิ่งด้างพี่ โอ้ย ปล่อยแล้วครับพี่น้อง จักหน่วยเนาะนี่ ถ้ามีหอยมันบ่ค่อยมีแนวอื่นหรอกครับ นี่ ตันแล้ว โป่งน้อยๆครับ แต่ว่ามีครับ สี่หน่วยครับนี่ ไป มาครับพี่น้อง เก็บบักสะกอตครับผม
หรือ
เลาะเบิ่งหน่วยใหญ่ๆมัน บู๊ ใหญ่เร็วแฮงงาม เขียวอึมครึมเลย
บ้านเฮาเอิ้นบักสะกอตเนาะ แต่ว่าอันนี้เอิ้นแตงซูกินี
แม่น
เป็นพืชตระกูลแตงจ้ะ
หน่วยนี้พอเอาแล้วบ่ มันบ่ทันใหญ่ แต่ว่าดอกมันโลนเลย เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งหน่วยใหญ่ๆมันครับ
ซ่ำนี่พอดีเลยเนาะ นี่ครับ ป๊าด หน่วยนี่
โอ้ย
บลักกักเลยพี่น้อง นี่ ว้าด ป๊าด พี่น้องครับ หน่วยนี่ มีสองสีเด้อครับผม สวนนี่ มีเขียวอ่อนกับเขียวแก่ครับ โอ้ย
ซุมนี้บ่าวทิวสามครับ สามนำ สามไปนำครับ ต้นบ่เกิดก็มีในลีบในหยังเนาะ ต้นใหญ่แฮง แต่ว่าหน่วยกำลังเก็บมื้อแรกครับผม เล็มเอาไปกินก่อนครับ มันบ่ทันใหญ่หลาย เดี๋ยวเบิ่งทางสิ
ต้นนี้หน่วยดกแฮงครับปุ้น พันธุ์เขียวอ่อนเนาะตัวนี้เนาะ
มันเขียวเข้ม แต่ว่าบ่ทันใหญ่อยู่
เอาไปใส่นึ่งปลานิลแซ่บเท่าเด้ครับพี่น้อง ส่ำนี่ละพอดีเลย หน่วยใหญ่งามพอดีเลยเนาะ หน่วยนี้พอเอาแล้วบ่ พอดีครับผม โดย
บ่เห็นเพิ่นบ่
อุ้ย พี่น้องครับ
หลีออกจนใหญ่เนาะ
หดน้ำเมื่อวานนี่ก็ว่าสิเก็บอยู่ ใหญ่แฮง โอ้ย พอดีติละส่ำนี่เนาะ พอดีแล้วไปโพดขายเนาะ แมลงเนาะ
ขายนำบ้านขายดีขนาดครับ
ที่ว่าบ่าวทิวบ่ค่อยได้ลงคลิปนี่ บ่าวทิวบ่ได้เฮ็ดแนวเดียวครับพี่น้อง บางทีก็บ่มีเวลาว่างไปถ่ายเนาะ อันนี้บ่จักหดน้ำผัก บ่จักเฮ็ดเห็ดเฟืองครับผม กรีดยางอีกเนาะ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับผม เฮ็ดคือคนทุกข์คนยาก
<laughs> เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนั่นละ
นะครับ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง โอ้ย หน่วยงามแฮง
ย่างซองเลยครับ และอีกที่หาแถวพุ่นล่ะ หาเบิ่งต้นใหญ่ครับผม
หนึ่งกกนี่หน่วยดกขนาด ทางพี้ทางพี้อ้อมต้นเลย โอ้ย หน่วยดกแฮง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกมันก็กินได้เลยครับผม เอาไปนึ่งคือกันนี่แหละครับ ลวกกินกับข้าวปุ้นยำหยังนี่เนาะ เหลี่ยมม่องๆเลยพี่น้องหน่วยนี่ ถ้าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นี่ มันหน่วยใหญ่กว่านี้พุ้นเด้ครับพี่น้อง ไว้หน่วยส่ำขาพุ้นบ่ ความใหญ่มันนะ แต่ว่าเฮาสิกินหน่วยอ่อนๆมันจั่งแซ่บครับ
แปลงนี่หลายแต่สีเขียวเนาะ
แม่น เพราะว่าไปซื้อในมันเขาก็ว่า สีเขียวมันหน่วยใหญ่แต่มันบ่ยาว ก็เลยเอามาแบบสองสีเลยครับ ปลูกปะปนกันไปเลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เห็นหลายแต่สีเขียวนี่ สีขาวบ่ทันใหญ่
ป๊าด
สีขาวพี่น้องเบิ่ง อุ้ย ปุ่มอุดรูดเลย
ดอกหลายอยู่เนาะต้นนี้
แม่น อ๋อ นี่ครับ สีขาว สีเขียวอ่อนนั่นแหละครับ มันก็บ่ได้ขาวโพดเนาะ ความแซ่บก็คือสิบ่แตกต่างกันดอกเนาะ สองหน่วยนี่ เก็บออกครับผม หน่องมันสิได้ใหญ่ครับนี่ หน่องมัน หลายหน่วยอยู่เด้หน่องมัน โอ้ ตาหน่อยก็เต็มแล้ว โอ้ย สีเขียวที่มันงามนี่ เหลี่ยมม่องๆเลย นี่ เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ หอยเดื่อเฮา นี่หอยเดื่อก็ได้ส่ำนี้แล้วครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งชมไฮ่ชมสวนเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งสกอตเนาะ ปลูกคราวเดียวได้เก็บเลย มีแต่หน่วยงามๆครับผม ไผบ่เคยลองอยากลองก็ทักมาสอบถามได้เนาะ น่าจะส่งได้นะเนาะ เอาละครับพี่น้อง วันนี้บ่าวทิวก็สิกลับเข้าบ้านแล้วครับ ถ้าพี่น้องมักคลิปแนวนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ